จากลูกเรือประมงไปเป็นอะไรลูกเรือประมงไปเป็นไต้กงไต้กงเป็นเจ้าของเรือจากตอนนี้ก็เริ่มมีสตังค์ก็ไปเล่นหุ้น เราคงก็อย่าไปเล่นนะเงินน้อยไปเล่น ต้องมีเงินเยอะมีเงินเย็นไม่ใช่เงินร้อนไปกู้มาเล่นใช่ไหมล่ะรัฐบาลทำให้หุ้นตกเลยไม่ใช่เลยคนละเรื่อง นะเพราะฉะนั้น วันนั้นถึงวันนี้เขามีเงินเป็นพันล้านอายุห้าสิบเขามีคน จำนวนมากเขาขึ้นหน้าไม่ได้แต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่เลี้ยงเขาไว้นะวันหน้าไม่มีใครเป็นข้าราชการเชื่อผมดิไม่มีเพราะเสี่ยงอันตรายเดี๋ยวการเมืองเข้ามาก็ครอบงำบ้างอะไรบ้างย้ายเขาบ้างอะไรเขาบ้างโตไม่ได้อีก วันนี้สมัครข้าราชการแทบไม่มีอ่ะพูดไอ้เมื่อไหร่จะไปวะใช่ไหม ผมบอกได้ว่ามีใครมาพูดกับประชาชนได้เหมือนผมอ่ะ เพราะผมจริงใจกับท่าน นะไม่ต้องการอะไรจากท่านผมต้องการให้ประเทศไทยเป็นมหาอำนาจ ในอาเซียนให้ได้ นะ มาทำได้เลยบางเรื่องก็ขอไว้สักหน่อยขอเวลาหน่อยช่วยกันอย่าเพิ่งประท้วงอย่าเพิ่งเดินขบวนอย่าเพิ่งอะไรนี่แก้ทั้งหมดเมื่อวานแก้ปาล์มอีกแล้ว เออพอขึ้นสักพักลงอีกแล้ว อะไรวะ ลักลอบลักลอบ ก็เดี๋ยวจับให้หมดไอ้พวกลักลอบนะข้าวที่ผ่านมาวันนี้ พี่น้องรู้ไหมว่าราคาข้าวมันไหมรู้ไหมข้าวอยู่ในคลังที่ซื้อๆกันมาแล้วมันเป็นข้าวที่คุณภาพมันต่ำเพราะว่าอะไรมันรีบเกี่ยวรีบปลูกเพื่อจะได้เงินเยอะๆแล้วเนี่ยกองอยู่ในเต็นท์ไอ้ในคลังโกดัง นะความสุขไม่พอเดี๋ยวพูดกันอื่นอีก คนด่าผมเพียบเลย ตอนนี้ก็พอแล้วเราโดนด่าเยอะอยู่แล้วหาว่าไปแย่งเวลาละครละเพลิน นะฟังผมอีกหน่อยผมไปหากินเป็นแทน อะไรอ่ะ อุดมแต้พานิชเดียวไหมเปิดพูดสองชั่วโมงได้เงินกลับบ้านนอนนะไหม คิดร่วมกันไม่ได้อย่าให้เขาว่าคนไทยเนี่ยสมาธิสั้น ฟังสั้นๆคิดสั้นๆคิดข้างหน้าไม่เป็นไม่รู้อนาคตไม่ร่วมมือไม่สามัคคี ทุจริตนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องขจัดช่วงนี้ให้ได้นะครับ
คณะท่านนายกรัฐมนตรีรัฐบาลนะครับ มาดูแลคุณภาพชีวิตของคนงานนะครับ ประกอบด้วยข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ให้รัฐบาลรับรองอนุสัญญา ให้รัฐบาลยกเว้นการเก็บภาษีเงินได้กรณีค่าชดเชยของลูกจ้างภาคเอกชนและเงินตอบแทนความชอบของพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะสี่สิบกว่าปีอ่ะผมเห็นท่านเดินผ่านหน้าผมทุกวัน แล้วผมก็เห็นท่านเดือดร้อนทุกวัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเอาปัญหาเหล่านั้นมาคลี่ออกมาให้หมดมาจัดระเบียบในการบริหารงานใหม่